คูลดาวน์ฉันเร็วกว่า100ล้านจุด บทที่ 206 โบลิน ในฐานที่มั่นแห่งหนึ่งของแก๊งเหยี่ยวดำ หัวหน้าสามโบลินกำลังฟังรายงานของผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา แก๊งคนพิการได้ตัวลูกชายของอลิซาแล้วหรือ หัวหน้าหน่วยที่สวมผ้าโพกหัวสีดำบนศีรษะ มีรอยสักรูปนกเหยี่ยวสีดำที่แขนพยักหน้าด้วยความตื่นตระหนก ใช่ โบลินถามย้ำอย่างไม่เร่งรีบ ข่าวนี้เชื่อถือได้หรือไม่ เชื่อถือได้ เชื่อถือได้ หัวหน้าหน่วยรีบพูด โบลินคอรุ่นคิดเป็นเวลานานพูดว่า ประชุมเหล่าพี่น้อง วันนี้จะมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ หัวหน้าหน่วยผู้นั้นถาม เราจะเข้าไปในอาณาเขตคนพิการ ฉกตัวลูกชายอลิซาหรือไม่ โบลินรีตามองไปที่หัวหน้าหน่วย เมื่อถูกเจ้านายชำเลืองมอง หัวหน้าหน่วยหัวเราะรีบเดินจากไป หลังจากที่หัวหน้าหน่วยออกไป คนสนิทของโบลินก็ก้าวมาข้างหน้า ถามด้วยเสียงต่ำ พี่ใหญ่เราต้องบอกเจ้านายและมีดโกนเลือดเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ โบลินโบกมือพูดว่า ไม่จำเป็น รอให้เราคว้าตัวลูกชายของอลิซามาที่นี่ ค่อยบอกพวกเขาก็ยังไม่สายเกินไป คนสนิทพูดอย่างลังเล แต่ว่าจัดการกับคนพิการไม่ใช่เรื่องง่าย แค่ใช้คนของพวกเรา ไม่แน่ว่าจะทำสำเร็จหรือไม่ โบลินยิ้มอย่างมั่นใจ ไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องนี้ต้องสำเร็จอย่างแน่นอน เนื่องจากพี่ใหญ่มั่นใจมาก ลูกน้องคนสนิทไม่พูดมากเกินไป ก้าวออกไปอย่างเชื่อฟัง ต่อไปก็ถึงเวลาคิดแผนที่จะแย่งชิงลูกชายของอลิซาก่อนอื่นต้องยืนยันว่าแก๊งคนพิการซ่อนลูกชายอลิซาไว้ที่ไหน นี่คือจุดสำคัญที่สุด คนพิการเป็นจอมทรยศและเจ้าเล่ห์ที่ซ่อนตัวและที่แม่นของเขามีมากมาย โชคดีที่แก๊งเหยี่ยวดำได้วางสายลับไว้รอบตัวคนพิการแต่เนิ่นๆ ไม่น่าจะยากเกินไปที่จะค้นหาว่าลูกชายของอลิซาซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ผ่านไปไม่เกินครึ่งชั่วโมง สายลับในแก๊งคนพิการได้ส่งข้อมูลให้โบลิน พวกเขาสื่อสารกันโดยใช้เครื่องสื่อสารที่ผลิตโดยเทคโนโลยีผลึกเวท หลักการคล้ายกับเครื่องรับส่งวิทยุ สายลับส่งข้อมูลมาอย่างรวบรัด บอกเพียงที่อยู่ จำนวนคน จากนั้นวางสายไป เมื่อรู้ว่าซอเยอร์ซ่อนตัวอยู่ที่ไหน โบลินรีบให้เหล่าลูกน้องมารวมตัวกันอย่างเงียบๆ จากนั้นออกเดินทางทันทีรีบไปยังที่อยู่ที่ได้รับแจ้งจากสายลับ ก่อนไปโบลินไม่ลืมที่จะสั่งให้ลูกน้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่ควบคุมกฎระเบียบเมืองรังอินทรีบอกเจ้าหน้าที่ควบคุมกฎระเบียบว่าวันนี้พวกตนเองมีภารกิจ หวังว่าพวกเขาจะให้ความสะดวก การทุจริตในเมืองรังอินทรีนั้นร้ายแรงมาก เจ้าหน้าที่เกือบทั้งหมดมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตและติดสินบนไม่มากก็น้อย ฝ่ายกฎระเบียบเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุด มีองค์กรอันธพาลมากมายในเมืองรังอินทรี และแยกไม่ออกจากการสมรู้ร่วมคิดของฝ่ายควบคุมกฎระเบียบโดยได้รับอนุญาตจากหัวหน้าเจ้าหน้าที่ควบคุมกฎระเบียบตอนนี้โบลินเตรียมพร้อมที่จะไปลุยงานใหญ่แต่คนสนิทของเขายังคงกังวลเล็กน้อยคิดว่าการเคลื่อนไหวใหญ่เช่นนี้ควรแจ้งให้มีดโกนเลือดทราบก่อนเพราะในแก๊งนี้พี่ใหญ่กระดูกอินทรีและพี่รองมีดโกนโลหิตทั้งสองเป็นแกนกลางของพลังในการต่อสู้โบลินคนน้องสามเป็นนักวิชาการและนักคิดไม่รู้ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นโบลินเปลี่ยนรูปแบบที่เคยระมัดระวังก่อนหน้านี้ของเขากลายเป็นกล้าที่จะริเริ่มโจมตีคนสนิทผู้นี้ไม่อาจเข้าใจได้โบลินและลูกน้องของเขาเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตนเองจากนั้นจึงแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มมาถึงที่ตั้งของแก๊งคนพิการอย่างระมัดระวังและพบสถานที่ซอเยอร์ซ่อนตัวอยู่ที่นี่คือร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตอนนี้ปิดให้บริการ โบลินมาที่ประตูหลังของร้านอาหารมีประตูที่นำไปสู่ห้องครัวด้านหลังแสงสลัวส่องผ่านหน้าต่างครัวด้านหลังที่ประตูห้องครัวด้านหลังมีอันธพาลชั้นยอดสองคนจากแก๊งคนพิการเมื่อเห็นฉากนี้โบลินยิ่งรู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่านี่คือที่ซ่อนตัวลูกชายของอลิซาโบลินซ่อนตัวอยู่ในตรอกมืดและสังเกตอยู่พักหนึ่งหลังจากแน่ใจว่าไม่มีคนอื่นอีกเขาหันศีรษะและส่งสัญญาณนักฆ่าคนหนึ่งพยักหน้ารับคำย่องไปฆ่าอันธพาลทั้งสองนักฆ่าผู้นี้ค่อนข้างทรงพลังอยู่ในระดับ30เขาอำพรางร่างของเขาย่องเข้าหาอันธพาลแก๊งพิการทั้งสองที่มีหน้าที่คุ้มกันกำจัดทิ้งอย่างเงียบเชียบอันธพาลแก๊งเหยี่ยวดำที่แข็งแกร่งใช้เท้าเตะเปิดประตูครัวด้านหลังบุกเข้าไปในร้านในครัวด้านหลังมีตะเกียงน้ำมันก๊าซถูกจุดอยู่บนโต๊ะตะเกียงส่องแสงสลัวเปลวไฟสั่นไหวส่องสว่างได้ในพื้นที่จำกัดภายใต้แสงไฟเห็นได้ชัดเจนว่ามีทั้งหมด3คนผู้หญิง2คนและผู้ชาย1คน หือโบลินเดินเข้าไปในครัวด้านหลังด้วยสีหน้างุนงงดูเหมือนว่าใน3คนนี้จะไม่มีลูกชายของอลิซาหลังจากถูกลูกน้องเตือนโบลินค่อยรู้ว่าคนที่หน้าตาสวยงามเหมือนเด็กผู้หญิงคือลูกชายของอลิซาเมื่อได้รู้ว่าซอเยอร์เป็นผู้ชายความปรารถนาและความโลภส่องประกายในดวงตาของโบลินและเมื่อสายตาของเขากวาดไปที่มู่เฉินความปรารถนาในดวงตาของเขาไม่เพียงลดลงแต่ทวีความรุนแรงขึ้นเล็กน้อยเขาพูดอย่างเฉยเมยฆ่าผู้หญิงจับผู้ชายสองคนนี้ไปครับมีคนไม่กี่คนในแก๊งเหยี่ยวดำที่รู้งานอดิเรกของโบลินแต่ผู้ใต้บังคับบัญชาเกือบทั้งหมดของโบลินรู้เกี่ยวกับงานอดิเรกของเขาพวกเขายังคิดหาวิธีหาผู้ชายที่หล่อเหลาส่งไปที่เตียงของโบลินเพื่อเอาใจลูกพี่ของพวกเขาวันนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้นขณะที่พวกเขากำลังจะลงมือมู่เฉินที่นั่งอยู่บนโต๊ะกำลังรับประทานสเต็กและไข่ดาวราดซอสน้ำผึ้งเช็ดปากด้วยผ้าเช็ดปากแล้วถามว่าคุณคือโบลินหัวหน้าสามของแก๊งเหยี่ยวดำใช่ไหมฉันเองโบลินตอบด้วยรอยยิ้มซ่งเจียยังถามว่า คุณมาที่นี่เพื่อจับตัวลูกชายของอลิซาใช่ไหม โบลินตอบอย่างเย็นชา นี่ไม่ใช่เรื่องของคุณ เขาปฏิบัติต่อชายหญิงแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทัศนคติเช่นนี้ทำให้ซ่งเจียหงุดหงิด ที่หงุดหงิดไม่ใช่เพราะโบลินปฏิบัติกับเธออย่างเย็นชา แค่หงุดหงิดเพราะเขากล้าที่จะละโมบร่างกายของพี่มู่เฉิน ใครจะทนได้ มู่เฉินสงสัย คุณรู้จักที่นี่ได้อย่างไร โบลินยิ้มพูดว่า แน่นอนฉันมีช่องของฉัน มู่เฉินเข้าใจ นี่เป็นพฤติกรรมที่พบบ่อยมากสำหรับแก๊งที่จะวางสายลับซึ่งกันและกัน มู่เฉินถามอีกครั้ง เนื่องจากคุณเป็นหัวหน้าคนที่3ของแก๊งเหยี่ยวดำ ดังนั้นคุณต้องรู้ว่าใครจ้างพวกคุณตามหาอลิซาใช่ไหม โบลินเลิกคิ้วขึ้นพูดว่า ฉันรู้แต่ฉันบอกคุณไม่ได้ เดี๋ยวคุณก็จะบอกฉันเอง หลังจากพูดจบมู่เฉินก็เคลื่อนไหวอย่างกล้าหาญ ดัชนีแห่งการทำลายล้างพุ่งออกไป ผู้ใต้บังคับบัญชาของโบลินผ่านประสบการณ์ในการสู้รบหลายครั้ง ส่วนใหญ่เป็นโจร นักฆ่า นักสู้ นักดาบ และอาชีพอื่น เมื่อเผชิญกับการโจมตีด้วยเวทมนต์ ปฏิกิริยาแรกคือการหลบหลีก พวกเขาส่วนใหญ่โชคดีที่มีความว่องไว ด้วยการตอบสนองที่ฉับพลัน และความเร็วในการเคลื่อนที่ พวกเขาโชคดีพอที่จะรอดพ้นจากดัชนีแรกของการทำลายล้างของมู่เฉิน บนใบหน้าของมู่เฉินมีอาการแสดงความสนใจ นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนรอดพ้นจากดัชนีแห่งการทำลายล้างของมู่เฉิน แต่ครั้งต่อไป พวกเขาจะไม่มีโอกาสโชคดีเช่นนี้